โทษนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อ้ำครับ
อ้ำครับ
อ้ำรู้จักตัวละครตัวนี้อยู่ใช่ปะ
ตอนนี้นะครับเห็นพี่เป้เล่าให้ผมฟังอยู่ครับ
เออ เข้าใจว่าเขาเจ็บยังไง เดี๋ยวตอนที่เล่นรอบเนี้ยพี่อยากให้อ้ำเป็นเขานะ
ก็
แล้วเราระหว่างที่เขากำลังใส่อารมณ์เนี่ยพี่อยากให้อ้ำมันรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
พี่น่ะมานั่งนี่ ผมขี้เกียจเอียงหน้าไปนะ
เอ้ย
มาถือผมไม่กลับหรอก
อ้ำเอาเสาออกได้ปะ เอาเสาออกได้ปะ
พี่จะลุกพี่ลุกมาพี่ ลุกขึ้นพี่ ไปพี่
คือ
ไอเป็นตัวละครของผู้หญิงเนี่ยนะครับ
พี่เดี๋ยวผมยกเก้าอี้มาให้เดี๋ยวผมเดินยกนะ
พี่อยากให้เรารู้สึกแบบไม่ใช่ผู้หญิงนะแต่พี่อยากให้เรารู้สึกเหมือนกับเราเสียใจอะ แล้วเราผิดพลาดกับสิ่งที่เราทำมาตลอดเวลาเราทำร้ายคนนั้นรักตลอดเวลา
เสียงที่ออกมาจากนี่
ความรู้สึกแบบนั้นนะเพราะว่าพี่กำลังจะเทสสิ่งที่ พี่แกเสนอเมื่อกี้ จะดูซิว่าถ้าสมมุติเราอารมณ์เรามา
ครับพี่
พักเดี๋ยวเจ้าเนี่ยครับ อ๋อตั้งเงี้ย
ไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
โอเค
เอาอ่ะโอ้
พี่พร้อมเลยถอดกางเกงรอเลย
คิดว่าเจ้าจะนั่งยกเองเนาะ ดีปวดเหรอวะ
โอ้เจ้าเนี่ย
อย่าเผลอพิงนะ หงายท้องหวยเลยแล้วนะ
ไม่ต้องกลัวหำอยู่ตอนนี้นิสัยเดียวกันเลยเป็นสักครั้งเหมือนกันปะเนี่ย
ถ่ายหามพี่
ขนาดนั้น
แต่ทีนี้ เมื่อกี้ที่พี่เป้เสนอ
กีตาร์เปลี่ยนกัน
ผมก็อยากจะลองดูนะว่า
เพราะว่าเกม